ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกัน สวัสดีค่ะ วันนี้กับอีฉันนางสาววิชยดาสุขอิ่มนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดราชบูรณะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปหาของกินอร่อยๆรอบวัดราชบูรณะกันค่ะ ไปกันเลย
ร้านแรกที่เราจะพามาเจอกันในวันนี้นะคะ ก็คือร้านป้าเจี๊ยบต้มเลือดหมูนั่นเอง ซึ่งร้านนี้นะคะไม่ได้ขายแค่ต้มเลือดหมูเท่านั้น แต่ยังมีข้าวขาหมูก๋วยจั๊บน้ำข้น โดยวันนี้ทางเราได้สั่งเมนู signature ของทางร้านนั่นก็คือต้มเลือดหมูนั่นเองค่ะ ซึ่งต้มเลือดหมูที่นี่นะคะ จะมีความสดใหม่ทุกชาม เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหาเมนูต้อนรับยามเช้ามากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งร้านป้าเจี๊ยบต้มเลือดหมูนะคะ จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบูรณะ เดินตรงมาทางขวา ก็จะเห็นร้านที่มีผู้คนพลุกพล่านตั้งแต่ยามเช้า ซึ่งร้านนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งจนถึงบ่ายโมงค่ะ ซึ่งร้านต่อไปนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากร้านแรกเลย นั่นก็คือร้านหอมกลิ่นนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบูรณะเลยนะคะ โดยร้านนี้นะคะจะเน้นสีเขียวทองตกแต่งหรูหราดูทันสมัย แต่ยังคงผสมผสานความเป็นไทยได้อย่างลงตัวเลยละค่ะ ซึ่งขนมบางชนิดของทางร้านนะคะ ก็ได้คิดค้นสูตรขึ้นมาเอง และวันนี้เราได้สั่งขนมไทยแบบสุ่มมา ซึ่งทางร้านจะสุ่มนำขนมบนเชลฟ์มาทั้งหมด ห้า อย่างให้เราค่ะ โดยร้านนี้มีขนม signature คือเขียวเมคา และเครื่องดื่ม signature คือรักแรกพบ เป็นน้ำชาส้มยูสุผสมมะนาวใส่เม็ดแมงลัก ดื่มแล้วสดชื่นหอมหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ และร้านนี้มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ มีมุมถ่ายรูปให้ทุกคนได้เลือกถ่ายรูปมากมาย และชั้นบนสุดที่เป็นด่านฟ้าเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปกับวิววัดราชบูรณะที่สวยงามราวกับเป็นภาพวาดเลยล่ะค่ะ
ก็จบไปแล้วค่ะกับการพานำเที่ยววันนี้ และวันนี้นะคะอยู่ในช่วงฤดูฝนก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ